ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิ ซึ่งเป็นรายการนำพาท่านทั้งหลายไปชมพุทธสถานในประเทศอินเดีย ก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เป็นตอนที่ 241 นำพาท่านทั้งหลายไปชมพระพุทธรูปโบราณภายในหมู่บ้านคาฟากาลา อำเภอ Gaya รัฐพิหาร ไปชมร่องรอยของพุทธสถานที่ยังไม่มีการดูแลแต่อย่างใด พวกเราเดินทางไปในวันที่ 27 ธันวาคม 2567 โดยมีพระสงฆ์ 3 รูป นั้นก็คือ 1. พระมหาสมปอนสุกิตโต เจ้าอาวาสวัดพระขาวพรรณาราม เมืองชัยธานี นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว 2. พระพันทองโพมีชัย เจ้าวาดวัดจันทปาลาน นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว และพันเตอาซิส ซึ่งเป็นพระสงฆ์ชาวอินเดีย ก็ได้ร่วมออกเดินทาง โดยมุ่งหน้าออกจากพุทธ Gaya อันเป็นสถานที่ตรัสรู้ ไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าคาฟากาลา ซึ่งฟังชื่อแล้วหลายท่านก็คงจะไม่คุ้นหู ระยะทางจากพุทธ Gaya ไปหมู่บ้านนี้ก็ประมาณ 25 กิโลเมตร เพื่อไปสำรวจร่องรอยของพุทธสถานที่หมู่บ้านแห่งนี้ ซึ่งเราได้ทราบว่ามีพระพุทธรูปหลงเหลืออยู่ บรรยากาศสองฝากฝั่งของหมู่บ้านตามชนบทของรัฐพิหารนั้นก็อยู่ง่ายกินง่าย และก็จะมัดปศุสัตว์ เช่นวัว ควาย แพะแกะไว้หน้าบ้าน เพื่อเป็นการเสริมรายได้ ถนนหนทางก็ค่อนข้างคับแคบ ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเวลาขับรถไป พวกเราออกเดินทางไปในช่วงเย็นๆ พอไปถึงหมู่บ้านนี้ก็เลยใกล้จะค่ำแล้ว เนื่องจากว่างเว้นจากการสวดพระไตรปิฎกที่บริเวณโพธิมณฑล จึงได้เดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ เมื่อสอบถามชาวบ้านแล้วว่าหมู่บ้านแห่งนี้ถูกต้องแน่นอน พวกเราก็เลยเดินลงไปสำรวจ ซึ่งขณะนี้พระอาทิตย์ก็กำลังลับสู่ขอบฟ้าแล้ว หลังจากที่จอดรถแล้วพวกเราก็เดินลงมาข้างทางฝั่งทางด้านทิศตะวันตก ซึ่งพระอาทิตย์ใกล้จะลับสู่ขอบฟ้าเต็มที ด้านซ้ายนี้ชาวบ้านก็กำลังปลูก น้ำมันมัสตาร์ดซึ่งเป็นน้ำมันที่นิยมปลูกในรัฐพิหารและในอินเดียหลายพื้นที่เลยทีเดียว จุดมุ่งหมายของเราก็คือเราเดินไปตรงบริเวณใกล้ๆกับแท้งน้ำซึ่งตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของเรานี่เอง เมื่อเดินไปได้สักระยะหนึ่ง เราก็ผ่านพื้นที่ที่ชาวบ้านกำลังสีข้าวอยู่ฝั่งทางด้านขวามือ เดินผ่านชาวบ้านไปสักเล็กน้อย เราก็มาหยุดอยู่ตรงบริเวณนี้ท่านทั้งหลาย นี่คือจุดมุ่งหมายปลายทางที่นำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้ นี่ก็คือพระพุทธรูปหินดำสมัยปาละ พระเศียรนั้นหายไปนำมากองไว้ตรงนี้ สอบถามชาวบ้านว่าพื้นที่ตรงนี้เดิมทีเคยเป็นซากวัดเก่าแต่ว่าถูกรื้อถอนถูกทำลายเสียหายไปมากโบราณวัตถุที่ขุดพบจึงเอามาวางไว้ตรงนี้ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่งท่านทั้งหลายอยู่ข้างทางคนเดินไปเดินมา ไม่มีใครสนใจไม่มีใครคิดที่จะดูแลฝุ่นคลุ้งเลยทีเดียว องค์แรกนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปปางชนะมารพระเศียรนั้นหายไป แต่ว่าตรงบริเวณบัลลังก์ดอกบัวนั้นแกะได้เนียนและสวยงามมาก ที่สำคัญก็คือมีจารึกเยธรรมาด้วยเป็นภาษาสันสกฤต ก็เอามานอนไว้ตรงนี้ ส่วนที่อยู่ในมืออาตมานี้ก็เป็นพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งเหมือนกันก็เหลือแค่ฐานส่วนองค์นี้ที่อาตมาจับอยู่ตรงนี้ ก็เหลือแค่ฐานน่าจะเป็นท้าวกูเวนเพราะว่าตัวอ้วนๆซึ่งเป็นเทพแห่งความร่ำรวย ส่วนที่เว้าลงไปเนี่ยคล้ายๆกับครกตรงนี้ก็คือ สถูปโบราณมีขนาดเล็ก แกะสลักเป็นพระพุทธรูปหลายรอบเลยทีเดียวก็เอามาวางไว้ตรงนี้ ส่วนองค์นี้ค่อนข้างหนักท่านทั้งหลาย นี่ก็คือพระพุทธรูป ปางชนะมารเหมือนกันสมัยปาละก็คือประมาณพ.ศ. 1300 ถึง 1600 ก็เอามานอนไว้ตรงนี้เหมือนกันสอบถามจากชาวบ้านได้ความว่า เนินโบราณที่ตรงนี้นั้น เป็นซากวัดขนาดใหญ่ องค์ที่สมบูรณ์นั้นชาวบ้านก็นำไปเก็บ และก็เอาไปขายในตลาดมืด ส่วนที่เหลืออยู่ตรงนี้เนี่ยก็เหลือองค์ที่ไม่สมบูรณ์เท่านั้นก็เอามานอนไว้ตรงบริเวณนี้ น่าเสียดายว่าเจ้าหน้าที่ควรจะเอาไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ พวกเราก็เลยถือโอกาสได้ทำความสะอาด โดยการเอาน้ำมาล้าง เสร็จเรียบร้อยอาตมาก็เลยถือโอกาสได้กราบด้วยความนอบน้อม ชาวบ้านที่นี่ก็มามุงดูเหมือนกันว่าพระต่างประเทศนี้เขามาทำอะไรกันที่นี่ ยังคิดอยู่ในใจว่า กลับไปถ้าพระพุทธรูปเหล่านี้ยังคงเหลืออยู่ ก็คงจะหาวิธีนำไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ต่อไป หลังจากที่กราบพระพุทธรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเราก็ได้เดินทางเข้าไปภายในหมู่บ้าน เพื่อไปตรวจสอบว่าภายในหมู่บ้านนั้นมีซากโบราณสถานอะไรเหลืออยู่บ้าง ก็มีชาวบ้านคนหนึ่งเป็นคนนำทางบอกว่า ตรงกลางของหมู่บ้านนั้นก็เคยมีซากโบราณสถานเหมือนกัน และก็มีการค้นพบ โบราณวัตถุหลายอย่างเลยทีเดียว ในปัจจุบันนี้จะเหลืออะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูไปชมด้วยกัน ชาวบ้านก็ มาสร้างบ้านสร้างเรือนเต็มพื้นที่เลยทีเดียว สันนิษฐานได้ไม่ยากว่าที่นี่ก็น่าจะเป็นซากสังฆารามหรือซากวัดในพุทธศาสนามาก่อน มิฉะนั้นก็คงจะไม่มีพระพุทธรูป อยู่หลายองค์อย่างที่ เราท่านทั้งหลายไปกราบมาแล้ว หมู่บ้านที่นี่นั้นก็ค่อนข้างยากจน ชาวบ้านก็อยู่กันตามอัตภาพ บ้านนั้นส่วนใหญ่ก็จะก่อด้วยอิฐ แต่ก็ไม่นิยมในการฉาบ เดินมาถึงตรงบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นเนินสูงๆท่านทั้งหลาย ที่ตรงนี้แหละที่เขาบอกว่าสมัยก่อนนั้นเป็นซากเนินโบราณขนาดใหญ่ยังมีอิฐเก่าๆกระจายอยู่เต็มพื้นที่ แต่ว่าเมื่อเรามาถึงแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า ก็มีการทำหลุมฝังศพใส่ ก็ยังมีร่องรอยของโบราณวัตถุเหลือหลายชิ้นเลยทีเดียว อย่างที่อาตมาจับตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูป ปางยืนประทานพร ส่วนชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของพระพุทธรูป ปางชนะมารเหมือนกันแต่ว่าองค์เล็ก ก็เอามาเรียงไว้ตรงนี้ ส่วนองค์นี้ก็น่าจะเป็นพระโพธิสัตตาราซึ่งเป็นเทพในพุทธศาสนาทำจากหินดำเหมือนกัน ส่วนที่อยู่ข้างในนี้ก็เป็นโบราณวัตถุเหมือนกันแต่มองไม่ชัดว่าเป็นอะไร นี่ก็เป็นเนินโบราณท่านทั้งหลายน่าจะเป็นซากวัดทางด้านพุทธศาสนามาก่อน โบราณวัตถุชิ้นสำคัญนั้นสอบถามชาวบ้านก็บอกว่าถูกชาวบ้านนำไปขายในตลาดมืดหมดแล้ว ก็เหลือเฉพาะองค์ที่แตกหักไม่สมบูรณ์ก็เอามาวางไว้ตรงนี้ พอให้เราได้ทราบว่าที่นี่นั้นเคยเป็นซากโบราณสถานมาก่อน หลังจากที่ได้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเราก็ได้เดินทางกลับกัน สรุปด้วยความว่าหมู่บ้านคาฟากาลานี้ตั้งอยู่ที่อำเภอ Gaya รัฐพิหารประเทศอินเดีย เคยเป็นซากสังฆารามทางด้านพุทธศาสนามาก่อน หลักฐานนั้นก็คือมีพระพุทธรูปกระจายอยู่ทั่วทั้งหมู่บ้านเลยทีเดียว แต่ว่าเราไม่มีเวลาสำรวจทั้งหมู่บ้าน เนื่องจากเวลาใกล้จะค่ำแล้ว จึงได้เดินทางกลับพุทธ Gaya ต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้ ท่านใดที่เห็นว่า รายการท่องแดนพุทธภูมิมีสาระมีประโยชน์ก็สามารถสนับสนุนช่องด้วยการสมัครเป็นสมาชิก เดือนละ 50 บาท ขออนุโมทนาทุกท่านขอเจริญพร